ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า เอ็ม จี สาม นะครับ แล้วก็จากครั้งที่แล้วต่อเนื่องกันมา ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ย มาดูช่วงล่าง ซึ่งเขาเคลมว่าดีขึ้น ใน segment เดียวกันนะครับ ซึ่งผมอยากให้เห็น ลมหม้อเบรกอะแต่ว่า ด้วยความแน่นของมันอะเมื่อกี้หัวหน้าช่างยังบอกโอ้โหแน่นเปี้ยเลยนะ เป็นผู้หญิงที่ผมชอบเลยนะเขาว่านะ มันไม่เห็นแต่ว่าลมเบรกการการทำงานของมันจะเป็นของบอสนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็ การการที่เราเบรกแล้วก็ตั้งค่าความความเหนียว ความตึง ความตื้นความลึกเนี่ยมันตั้งค่าง่ายนะครับ แค่ปลายนิ้วก็สามารถตั้งเบรกได้เลยนะครับ ส่วน เรื่องไฟมันก็ยัง ยังดีนะ ที่เขายังเมตตาเราให้เรามีพื้นที่ในการ maintenance เล็ก ๆ น้อยๆ ก็ยังเปลี่ยนง่ายอยู่นะครับ ไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังง่าย แต่ตรงอื่นนี่ผมบอกเลยว่าโอ้โห แน่นเปี้ยเดี๋ยวผมเอาขึ้นห้อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูกันว่า ช่วงล่างที่เขาว่าดีที่สุดใน segment เดียวกันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม มันก็ทำมา ดีขึ้น โอ้โอ้น้ำโดนท่อโดนหูนะครับ หนาขึ้นนะครับ มัน มันใช้ได้เลย แล้วก็สิ่งที่เขาเคลมมาท่านผู้ชมลองดูตรงนี้ เป็นรถรุ่นเดียวนะครับ ที่ใช้ดุมล้อเป็นอลูมิเนียม นะครับสำหรับคานคานปีกนกอะไรผมมองว่าใหญ่มาก คันชักคันส่งท่านผู้ชมลองมามาดูทางนี้ครับตากล้องขยับมา นี่ มันใหญ่ขึ้นมัน มันทำมาได้ดีขึ้น แล้วก็การโคลงก็ ทำมาใหญ่ขึ้นนะครับ การยึดเฟรมตัวถังทำมาดีดีขึ้นจริง แต่ว่าเป็น MacPherson strut แบบรถรถทั่วไปนะครับ ทุกคนเป็น MacPherson strut ได้ แต่ว่าคุณภาพของเหล็กหรือว่าการใช้จุดยึดเนี่ยมันต่างกัน นะครับ ต่างกันมาก ตรงนี้ก็ผมชอบอ่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น นี่ ท่านเห็นท่านผู้ชมเห็นไหม ไฟฟ้าเห็นไหมครับสายไฟ ซึ่งมอเตอร์อยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้ยร้อน นะครับ อยู่ตรงนั้นสองตัวไม่อยากเปิดนะครับรถมันใหม่อยู่นะครับ สองตัวอยู่ด้านด้านด้านซ้าย แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยที่เขาบอกว่าอยู่ตรงไหน อยู่ข้างบนนี้นะครับ ข้างบนข้างบนนี้ขึ้นไปอีก ก็คือมันจะอยู่ระหว่างก้นคนนั่งอ่ะ แต่ว่าเคสแบตเตอรี่เนี่ยเป็น จี เอ็ม ที มันจึงทำให้ ความร้อนเนี่ยไม่ออกมานะครับ แล้วก็กันไฟได้ดีด้วย คนหลังปกติแล้วชอบชอบบ่นๆกันสมัยก่อนนะ ที่ความร้อนชอบขึ้นหน้าแต่คันนี้ไม่มีนะครับ ด้านหลังครับ บูท torsion นะครับ bumper แล้วก็ตัว top mount ที่ล็อกล็อกของตัวโช้คอะทั้งหมดใหญ่ขึ้นใหญ่มากแล้วก็ใหญ่กว่า เอ็ม จี สาม ตัวเก่า แล้วก็ใหญ่กว่ารถใน segment เดียวกันนะครับ ช่วงล่าง มันทำให้อาการเวลาขับอ่ะมันจะไม่มีโยน มันก็แบบ ตึบๆดีนะสำหรับคนที่ขับรถไวนะครับ ก็จะชอบเลยนะครับ ตรงนี้ ถังน้ำมัน นะครับ มันก็จะ ครอบอีกครั้งหนึ่งอยู่ด้านบน ซึ่งน้ำมันก็ลงมา ภาพรวมของคันนี้ผมมองว่าเป็นรถที่ยอดเยี่ยมนะครับ ในราคา ห้าแสนกว่าบาทนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆ ส่วนเรื่องระบบเบรกครับ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส สี่ล้อ เป็นดิสทั้งสี่นะครับ ซึ่งมาตรฐานของรถ MG อ่ะ จะเป็น เอ บี เอส หมดแล้วนะครับ ข้างหลังจะไม่มีดัมนะครับ วันนี้ก็ให้พาดูกันคร่าวๆแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ รถ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus สามารถโทรมาสอบถามผมได้ที่ ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด แปด หก เก้า เก้า เจ็ด นะครับ โปรโมชั่นคันนี้ว้าวมากราคาไม่แรง แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ